โดนแล้วนะ ปลาเข้าโตกระพงขาวนะ โอ้โหเสียวตัวขาดเลย ดุโดนนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ sit fishing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาลงคลองเหมือนเดิม คลอง เจ ดับเบิลยู เหมือนเดิมนะ ตีได้อยู่หมายเดียวครับช่วงนี้ น้ำมันขุ่นน้ำจืดลงบ้างอะไรบ้างครับ ยังไม่หมดมรสุมสักทีเดียว มาคลองนี้ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้ชมกันไหมนะ มาชมกันเลยครับ เหยื่อแรกก็ป็อบเปอร์ก่อนนะ ตอนนี้ เจ็ดโมงนะ ป็อบเปอร์ตีผิวน้ำ เดี๋ยวถ้าไม่มีค่อยไล่เป็นปักเป็นปลายยางไปนะ หลายคนถามว่าผมตีแบบไหน ผมส่วนใหญ่จะตีไล่ออก เหมือนตีไล่จากขอบนี้ไปเรื่อย ไปรอบๆนะ ไล่พื้นที่ไปเรื่อย ถ้าไม่มีตัวกัดก็เปลี่ยนเหยื่อ นี่น้ำตื้นนะครับ ถ้าเป็นน้ำลึกๆ ไอ้ที่ว่ามีกิ่งไม้ลงน้ำแบบนี้ ผมชอบตีมากครับ มีโอกาสได้ตัวตลอดนะ ถ้าน้ำลึกๆครับ มีกิ่งไม้ลงมาในน้ำนะ เหมือนกองสวะใต้น้ำครับ เป็นกิ่งไม้ล้มไม้อะไรแบบนี้นะ ปลามันชอบไป ดักลูกปลานะครับ แต่ถ้าเป็นอ่าวแบบนี้ โอ้ยิ่งน้ำลึกๆนี่โอกาส ปลาจะกัดผิวน้ำน้อยกว่านะครับ กับที่ว่า มีกองไม้กองอะไรอยู่นะ ส่วนตัวนี้ผมชอบใช้มากครับเหยื่อป๊อป เป็นเหยื่อแรกที่หยิบมาตีเวลาลงคลองเลยนะ เราไปดูข้างในกันนะ เดี๋ยว ตีเลาะ ตามที่ว่ามีร่มไม้ร่มอะไร โอกาสจะกัดดีกว่าที่โล่งนะครับ นี่ครับทีโบ สิบสองเซนนะ ตีแล้วโกเรื่อยๆครับ มีตัวเดี๋ยวมันตึงเองครับ ก็ปลายางนะครับ หัวจิกห้ากรัมครับ ใส่ ปลายางสองนิ้วนะ สีนี้น้ำขุ่นๆโอกาสกัดดีนะ โดนแล้วนะ ปลาเข้าโตกระพงขาวนะ ปล่อยให้วิ่งก่อนครับ ดีนะ เสียดายมากก็ไม่ได้เปิดกล้องนะเมื่อกี้จังหวะกระโดดสองสามครั้งนะ มีน้ำตื้นนะ ยอมแล้วนะครับแต่ มันพามามันโตอยู่นะ โอ้โหเสียวตัวขาดเลย โอ้ โอเคครับอยู่ เกือบไปแล้ว นี่นะ นี่นะครับ กัดหัวจิกปลายยางนะ กรอเบาๆกรอเฉยๆ นี่ครับผลงานครับ หัวจิกอมยิ้มนะครับของนาโจธรรมราชนะ ห้ากรัมนะครับ มาหาตัวต่อไปกันนะ มีซ้ำนะ กัดนะครับมีซ้ำด้วยครับ ไม่โดนนะครับ ไม่โดนเบ็ดนะ อันนี้น่าจะพงขาว ลุกโดนนะ กระพงแดงนะครับโอ้โห กัดป็อบเปอร์ สามทางเต็มปากเลย กระพงแดงครับไซส์เล็กครับ แต้มที่สองนะครับแต้มแรกกระพงขาว มีฝูงปลาไล่กับลูกปลาอยู่นะครับไม่รู้ว่าปลาอะไรครับลองตีเหยื่อผิวน้ำเหยื่อป๊อปดูนะ เป็นกระพงแดงนะ น่าจะแข็งแรงดีอยู่นะ ไปครับ ไปแล้ว ไซส์ยังเล็กเยอะ ไซส์ใหญ่ๆนี่เก็บแล้ว นี่ไซส์มันยังเล็กก็ปล่อยให้มันโตก่อนนะ เราตก เป็นเกมด้วยครับ เพื่อหากับข้าวนะ แต่ถ้าเล็กเกินไปเราก็ปล่อยไว้ก่อนนะ ถ้าไซส์ใหญ่ๆนี้เราก็เก็บนะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผลงานที่ได้ก็ กระพงขาวครับ กัดเหยื่อปลายยางนะกับหัวจิก ห้ากรัมนะครับ ข้อปักข้อตีป๊อป ก็ไม่กัดนะครับ มาตายด้วยปลายยางนะครับ กับกระพงแดงไซส์เล็กนะครับ เลยปล่อยไปครับ นี่ก็ สิบโมงกว่าครับ ร้อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมากันใหม่นะครับทริปหน้าจะไปที่ไหนคอยชมกันนะครับ อย่าลืมฝากกด ติดตามครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ